ครับ ผมนายแสวง เอี่ยมองค์นะฮะก็ผู้ได้รับการคัดเลือกคนดีศรีจังหวัด ประเภทประชาชนนะฮะในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ การปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมห้าประการ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูเนี่ย อันนี้มันก็อยู่ในสายเลือดของผมนะเรื่องคุณธรรมห้าประการนะฮะพอเพียงนั่นก็หมายถึงว่าดำรงชีวิตอย่างพอเพียงนะฮะเราก็ไม่โลภนะเมื่อไม่โลภเราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นก็ทำให้สังคมสงบสุข ส่วนวินัยนั้นก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วตั้งแต่เรา เป็นเด็กวัดเป็นนักเรียนนะฮะเราก็ปฏิบัติตามกฎกติกาของส่วนรวมอยู่แล้วนะฮะ วินัยทางโลกก็คือพวกกฎหมาย ต่างๆเหล่านี้นะแล้ววินัยทางธรรมก็เรื่องศีลนะศีลห้าเนี่ยเราก็ยึดมั่น ตลอดมานะฮะ เราเป็นเด็กวัดนะฮะเพราะฉะนั้นผมนอกจากนับถือ ปฏิบัติตามแล้วเราก็ยัง ชักชวนเพื่อนฝูงที่อยู่ด้วยให้ปฏิบัติตามด้วยนะฮะส่วนสุจริตนั่นก็ การประพฤติชอบโดยกายวาจาใจมันก็อยู่ในสายเลือดว่าเราเป็นเด็กด้อยโอกาสมาก่อน อยู่บ้านที่ค่อนข้างจะยากจนแล้วก็อยู่วัดตลอดชีวิตอยู่วัด เกือบยี่สิบปีในการเรียนหนังสือนะฮะแล้วก็ซึมซับเอาสิ่งเหล่านี้ไปนะฮะ มีวินัยนะฮะ เรื่องสุจริตการประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ อันนี้เราก็ถอดแบบมาจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งท่านเป็นคนที่ใกล้ชิดกับศาสนาเป็นผู้นำทางศาสนาเราก็ปฏิบัติอยู่นะฮะส่วนจิตอาสานั่นก็ มันเป็นสายเลือดนะที่เราทำตลอดมามีอะไรชอบอาสา ชอบช่วยเขา มันก็เป็นนิสัยเราเมื่อเราโตขึ้นเราก็ทำให้ สังคมสำเร็จหลายๆเรื่องนะที่เรารับอาสาเข้าไปนะฮะ ส่วนกตัญญูอันนี้ก็ มันก็ เป็นเครื่องหมายของคนดีนะ เราเนี่ยเราอยู่ได้เพราะคนเขาให้โอกาสเพราะฉะนั้นนิสัยใจคอของเราก็ สนองคุณตอบแทนคุณของคนที่ให้โอกาสเรานะเราก็ประพฤติปฏิบัติมาอย่างนี้นะเมื่อเราไปทำงานในสังคม ไม่ว่าเราจะเอ่อเป็นครูหรือว่าเกษียณมาแล้วเนี่ยเราก็ยังช่วยสังคมอยู่ เรื่องงานต่างๆที่เราเข้าไปช่วยนั่นนะ ผมว่ามันตลอดชีวิตนะแล้วงานต่างๆนั้นก็สำเร็จเรียบร้อยลงด้วยดีนะฮะแล้วก็องค์กรที่เราไปอยู่ด้วยมันก็ เจริญรุ่งเรืองนะฮะผมเองผมอยู่โรงเรียนหลายโรงนะที่เพชรบุรีหรือที่กรุงเทพนะฮะเช่นโรงเรียนทายางวิทยาโรงเรียนพรหมานุสรณ์ โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์แม้แต่โรงเรียนเอกชน นะโรงเรียนการกุศลของวัดโรงเรียนปริยัติรังสรรค์โรงเรียนสุวรรณรังสิตเนี่ยเราก็ไปเป็นผู้บริหารเขา หลังจากเกษียณแล้วก็ช่วยมาตอนนี้ก็ยังเป็นครูอยู่เราให้โอกาส ผู้ที่ด้อยโอกาสนะที่ตาบอดได้เรียนหนังสือเพื่อที่จะทำให้เขาช่วยตัวเองและช่วยสังคมได้ไม่เป็นภาระของใครอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อ บ้านเมืองนะครับ